ถึงเวลามาอวดธีมนะคะของ KPLUS กันนิดนึงค่ะ แต่มีความพิเศษนะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย ที่ทาง KPLUS นะคะ จับมือกับทาง LINE Creator ออกมาเป็น KPLUS x LINE Creator แบบนี้ นี่คือธีมที่อุ้มใช้งานอยู่ใน KPLUS นะคะ แน่นอนอย่างเราสายมูนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อยู่แล้ว แล้วไม่พอนะ ไม่ใช่แค่ธีมเท่านั้นทุกคน มันยังได้นะคะ ในส่วนที่เป็น e-slip แบบนี้นะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่แค่ท้าวเวสสุวรรณเท่านั้นค่ะ ยังมีอีกหลายธีมเนี่ยให้เราดาวน์โหลดกัน ราคาแค่ สามสิบแปด บาทเท่านั้น ทำยังไงวันนี้อุ้มมาสอนกันเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มจากการเข้าที่ KPLUS ได้เลย ทีนี้ค่ะเข้ามาหน้าแรกเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ตรงบริการแนะนำคุณจะเจอกับคำว่า KPLUS theme นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ พอกดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอกับธีมที่เราใช้งานอยู่ แต่ถ้าคุณต้องการจะซื้อนะคะทำยังไงอ่ะดูนี่นะ ตรงแบนเนอร์นะคะ จะมีแบนเนอร์นี้อยู่นะ เขียนว่าสนุกกับแปดธีมและ e-slip ลายใหม่ อันนี้ก็คือ KPLUS x LINE Creator ที่อุ้มเล่าให้ฟังกันไปนะคะ กดซื้อเลยจิ้มปุ๊บนะคะ มันจะเด้งมาที่ KPLUS Theme Shop ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือความเจ๋งนะทุกคน เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ทาง KPLUS เนี่ย collab กับทาง LINE Creator นะ แล้ว LINE Creator เนี่ยก็คือเราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะ จะเป็นแบบดึบๆนะคะ จะเป็นแบบ Minimal G นะ หรือว่าจะเป็นนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะต่ายไฮเปอร์นะคะ อ่ะนี่ถ้าเป็นสายมูนะ สายมูเนี่ยไม่ได้มีแค่องค์ท้าวเวสอันเดียว คืออันนี้อุ้มชอบมาก อุ้มใช้เนี่ยทุกที่อยู่แล้วนะคะ อันนี้อุ้มก็ชอบเช่นเดียวกันกับโซนนี้นะ เป็นคิ้วมูเตลูนะคะ ก็จะเป็นน่ารักแบบนี้เลยธีมเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มีเนี่ยไพ่แอบมีไพ่ทาโร่นะ น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย แล้ว e-slip นะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้นะ น่ารักเนาะ ไม่ใช่แค่มูอย่างเดียวแต่ว่าน่ารักด้วยนะคะ มีอะไรอีกนี่เลยหมีขอกับวันสบายๆนะคะออนนี่แบร์เวลาปิกนิกนะส้มโอโซคิวมีทั้งหมดแปดธีมให้เราเลือกด้วยกันนะคะธีมนี้ที่อุ้มใช้อยู่อ่ะโชว์ให้ดูนิดนึงละกัน ก็คือธีมที่เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ราคาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอุ้มจะซื้อนะของโซนนี้เพิ่มนะ อันนี้อันหนึ่งนะคะ วิธีการซื้อนะคุณกดเข้ามาอันที่คุณชื่นชอบเลย ราคาแค่ สามสิบแปด บาท ทุกธีมราคาเท่ากันนะคะ สามสิบแปด บาท ซื้อได้สบายๆเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ย สามสิบแปด บาทได้หรือว่าคุณจะแลกนะคะ แลก point ก็ได้นะ สามร้อยแปดสิบ คะแนนนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าอุ้มต้องการจะซื้อเนี่ยอุ้มก็กดเลยค่ะ กดซื้อสินค้าปึ้ง แล้วตรงนี้นะคะก็เลือกได้ว่าจะจ่ายเป็นเงินนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นคะแนนสะสม เดี๋ยวอุ้มจ่ายเป็นเงินนะคะ อุ้มกดชำระสินค้า สามสิบแปด บาทเลย ตรงนี้นะก็วิ่งเข้ามานะคะ จ่ายตังค์ปกติเลย เรียบร้อยนะคะ อันนี้อุ้มซื้อเสร็จปุ๊บค่ะ เราสามารถกดมาที่ตรงนี้นะ เข้าสู่หน้าธีมเพื่อใช้งานค่ะ กดปุ๊บนะ ตรงนี้ให้กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ธีมพวกนี้ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะ แล้วก็กดใช้งานนะคะ เวฟมาแล้วนี่นะคะ เป็นธีมใหม่ของอุ้ม เดี๋ยวขอกดไปดูตรงธุรกรรมนิดนึง ฟึบ นี่น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแบบลายน่ารักของทางโซนนี้เขานะคะ ก็จะวาดเป็นแบบเหมือนเป็นไพ่อะไรแบบนั้นเนาะ แล้วด้านล่างก็จะน่ารักแบบนี้ค่ะ ลองโอนเงินให้ดูดีกว่า ลองโอนเงินดูนะคะ ว่าตัวสลิปเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวจะโอนตังนะคะหนึ่งบาทไปลองดู ปึ้ง โอ้ยสลิปก็น่ารักทุกคน สลิปมันจะหน้าตาแบบนี้เลยนะตัว e-slip นะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะสมมุตินะโอนให้แม่นะคะ คุณก็ส่งสลิปเนี่ยน่ารักตรงนี้ไปได้นะคะ ซึ่งทุกครั้งก็จะเป็น e-slip หน้าตาแบบนี้ขึ้นอยู่กับธีมที่เราดาวน์โหลดนั่นเอง เอ้ยน่ารักมากเลยอะมีให้ดูกันอีกธีมหนึ่งนะคะ ถ้าถามว่ามีกี่ธีมแล้วก็คือเกือบครึ่งแล้วทุกคน เดี๋ยวกะว่าจะซื้อให้ครบแปดธีมเลยนะคะ อันนี้ก็น่ารักนะ เนี่ยเน้นเป็นแบบแนวแบบสายมูเนาะ อันนี้เป็นแบบใช้เป็นแมวกวักน้ำเงินน้ำทองนะคะ เข้ามาที่ K PLUS อะไรแบบนี้ ใครสนใจนะคะ มี K PLUS อยู่แล้วนะ ก็สามารถที่จะเข้ามานะ ตามที่ผมบอกนะคะ แล้วก็เข้าไปเนี่ยดาวน์โหลดในส่วนที่เป็น KPLUS theme ได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ยังไม่มี K PLUS นะ คุณก็สามารถจะดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน K PLUS มา แล้วก็ทำการเปิดบัญชีใหม่ได้เลยนะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียม แค่คุณนะคะอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปค่ะ แล้วนำบัตรประชาชนนะคะ ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม กสิกรไทย หรือว่าที่สาขานะคะ ทั่วประเทศนะ ก็สามารถจะใช้งาน K PLUS นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดธีมเนี่ยน่ารักน่ารักแบบเนี้ยไปใช้งานได้ค่ะ และนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่ทาง K PLUS เนี่ย X กับทาง LINE Creator ตอนนี้เนี่ยมีแค่ แปด อุ้มเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีธีมเนี่ยเพิ่มนะคะ ให้เราใช้งาน แล้วก็ดาวน์โหลดเนี่ยน่ารักกันแบบนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้อุ้มขอฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมหาธีมสำหรับการมูเตลูของคุณด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ